มึงเกี่ยวกับกูนี่นะ
ไอ้พ่อจ๋า ตอนนี้ไก่อยู่กับใครคะ
ตอนนั้นคืออย่าง
ไก่อยู่ในกระป๋องกำนันแพรครับ
ตอนนั่งอยู่โรงพยาบาลมึงเห็นหนัง
อีหล่าน้อยเบิ่งตลกครับพี่น้อง
เขากันนั่งมองกันกำลังนั้นมันยางกายมาเขาก็เลยว่าสี่ใหญ่แน่
สีเลยจังไหนว่ามึงนี่ถือมันปล่อยแล้วกูนั่งอยู่ข้างๆ
มีคนฝากตังมาให้ เออ
ขอบคุณค่ะ
มึงข้างๆนี่แหละ
พี่ตุ๊กตาจากอเมริกา
กูก็อยากว่าเขาไอ้
อีหล่าน้อยได้หอดติ๊บปะเด้
ครับ
นี่มันเล่าของอะไรอย่าง
ฝากตังมาให้ไม่ได้เยอะเนี่ย
เนี่ยกูจะเข้ามาเลยถึงลูกหลง
เช็คเช็ค
เอาใหม่เอาคลิปใหม่ขอบคุณพี่ตุ๊กตาจากอเมริกา
เศร้าเลยกันเลยเอาสั่งเลย
ค่อยเอาค่อยจากกันจะเจ็บ
ครับโอเค
อีหล่าน้อยมาเบิ่งตลกได้ห
ถ้าคุณ
แบ่งด้วยนะ
อดเงินพันหนึ่งพี่น้อง
ถือเข้ามาอีกก้าวเดียวผมสวนเลยนะครับ
ซื้อขนมให้กินด้วยเด้อ ซื้อขนมให้ลุงกินด้วย
ได้มาได้ 1,000 บาทครับผมมาเบิ่งตลกก็ได้เงินพันบัดนี้เนาะ
ผมใช่แท้แล้วครับผม
นะครับพี่น้อง
ได้แท้
แมนเตะบอลครับผม
งานตัวกูกับขาเก็บเรานี่ อย่ามาอยู่ลูกครอบครัวของมันทะเลาะกัน
ครับผมผมไม่ได้อยากยุ่งหรอกครับ
ออกไปออกไปได้เนี่ย ออกไปออกไป ปาติโท เข้าไป โอ้ย อ๋อแล้วไม่ย่อยย่อยย่อง ส่วนไม่กับกูว่าจบแพ้ มึงเกี่ยวกับกูนี่นะ
ไอ้พ่อจ๋า
ครับ
ตอนนี้ไก่อยู่กับใครคะ
ตอนนั้นคืออย่าง
ไก่อยู่ในกระป๋องกำนันแพรครับ
ตอนนั่งอยู่โรงพยาบาลมึงเห็นหนัง
อีหล่าน้อยเบิ่งตลกครับพี่น้อง
เขากันนั่งมองกันกำลังนั้นมันยางกายมาเขาก็เลยว่าสี่ใหญ่แน่
สีเลยจังไหนว่ามึงนี่ถือมันปล่อยแล้วกูนั่งอยู่ข้างๆ
มีคนฝากตังมาให้
ขอบคุณค่ะ
มึงข้างๆนี่แหละ
พี่ตุ๊กตาจากอเมริกา
กูก็อยากว่าเขาไอ้
อีหล่าน้อยได้หอดติ๊บปะเด้
ครับ
นี่มันเล่าของอะไรอย่าง
ฝากตังมาให้ไม่ได้เยอะเนี่ย
เนี่ยกูจะเข้ามาเลยถึงลูกหลง
เช็คเช็ค
เอาใหม่เอาคลิปใหม่ขอบคุณพี่ตุ๊กตาจากอเมริกา
เศร้าเลยกันเลยเอาสั่งเลย
ค่อยเอาค่อยจากกันจะเจ็บ
ครับโอเค
อีหล่าน้อยมาเบิ่งตลกได้ห
ถ้าคุณ
แบ่งด้วยนะ
อดเงินพันหนึ่งพี่น้อง
ถือเข้ามาอีกก้าวเดียวผมสวนเลยนะครับ
ซื้อขนมให้กินด้วยเด้อ ซื้อขนมให้ลุงกินด้วย
ได้มาได้ 1,000 บาทครับผมมาเบิ่งตลกก็ได้เงินพันบัดนี้เนาะ
ผมใช่แท้แล้วครับผม
นะครับพี่น้อง
ได้แท้
แมนเตะบอลครับผม
งานตัวกูกับขาเก็บเรานี่ อย่ามาอยู่ลูกครอบครัวของมันทะเลาะกัน
ครับผมผมไม่ได้อยากยุ่งหรอกครับ
ออกไปออกไปได้เนี่ย ออกไปออกไป ปาติโท เข้าไป โอ้ย อ๋อแล้วไม่ย่อยย่อยย่องย่อง
ส่วนไม่กับกูว่าจบแพ้
มึงเกี่ยวกับกูนี่นะ
ไอ้พ่อจ๋า
ครับ
ตอนนี้ไก่อยู่กับใครคะ
ตอนนั้นคืออย่าง
ไก่อยู่ในกระป๋องกำนันแพรครับ
ตอนนั่งอยู่โรงพยาบาลมึงเห็นหนัง
อีหล่าน้อยเบิ่งตลกครับพี่น้อง
เขากันนั่งมองกันกำลังนั้นมันยางกายมาเขาก็เลยว่าสี่ใหญ่แน่
สีเลยจังไหนว่ามึงนี่ถือมันปล่อยแล้วกูนั่งอยู่ข้างๆ
มีคนฝากตังมาให้
ขอบคุณค่ะ
มึงข้างๆนี่แหละ
พี่ตุ๊กตาจากอเมริกา
กูก็อยากว่าเขาไอ้
อีหล่าน้อยได้หอดติ๊บปะเด้
ครับ
นี่มันเล่าของอะไรอย่าง
ฝากตังมาให้ไม่ได้เยอะเนี่ย
เนี่ยกูจะเข้า มาแล้วถึงลูกหลง
เสกเสกเสก
เอาใหม่เอาคลิปใหม่ขอบคุณพี่ตุ๊กตาจากอเมริกา
เศร้าอะไรกันเลยเปล่าสั่งเลย
ค่อยเอาค่อยจากกันจะเสก
ครับโอเค
อิหล่าน้อยมาเบิ่งตลกได้
ถ้าคุณ
แบ่งด้วยนะซื้อขนมให้
ฮอดเงิน 1,000พี่น้อง
ก้าวเดียวผมสวนเลยนะครับ
กินด้วยเด้อ ซื้อขนมให้ลุงกินด้วย
ได้มาลัย 1,000 บาทครับผมมาเบิ่งตลกก็ได้เงินพันบัดนี้เอ้า
ผมชายแท้แล้วครับผม
นะครับพี่น้อง
ได้แท้
แมนแมนเตะบอลครับผม
งานตัวกูกับขาเก็ตมานี่ อย่ามาอยู่ลูกครอบครัวของมันทะเลาะกัน
ครับผม
ออกไปออกไปไหนเนี่ย
ผมไม่ได้หรอกครับ
ออกไปออกไป ปากที่ทั่ว เข้าไป โอ้ย ออกแล้วไม่ย่อยย่อยย่อง
ส่วนไม่กับกูว่าจบแพ้